ทำได้เหมือนกันครับเพราะว่า
สรุปจะเอาไหมเนี่ย
แล้วก็ทางที่บริษัทก็ช่วยแล้วก็ทางผู้บริหารก็ช่วยครับ
ครับ ที่รามา คุณหมอครับ คือกรณีนี้เราต้อง
จ้องแคปหมูอยู่ได้
คือจริงๆมัน แล้วแต่โรค
เด็กเขาเป็นอะไรฮะ
เด็กก็เป็นโรคท่อน้ำดีตีบ แล้วซึ่งมันเกิดในทารกหลังเกิดมาแล้วนะฮะ สาเหตุไม่ชัดเจนแต่ว่าเจอ
วัดกะ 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 วัดกะขา วัดกะลูก อ้าว
ที่มันยังพอมอง กระดุมหนึ่ง
อ้าว
ระบายออกมาได้เขาก็จะหายเหนื่อย นะฮะอาการทั้งหลายก็จะเด็กก็จะโตตามปกติได้แต่ว่าโชคไม่ดีนิดนึงประมาณสักครึ่งหนึ่งถึง2 ใน 3ของคนไข้ประเภทนี้ ต้องถูก
อ้าวอ้าวถุงถุงถุงมาม้า วัดกะจะเอาอะไรเนี่ย
เอาของเก่าออกเลย
ใช่ฮะเอาของเก่า
หนูจะอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
จริงๆ